เตรียมเปิดตัว Samsung Galaxy M13 4G และ M13 5G วันที่ 14 กรกฏาคมนี้ พร้อม RAM Plus 12 GB กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล แบตสูงสุด 6,000 มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง Samsung ประเทศอินเดียก็ได้เตรียมเปิดตัว Galaxy M Series รุ่นใหม่ ในวันที่ 14 กรกฎาคมนี้ครับ โดยจะมีการเปิดตัว Galaxy M13 4G และ Galaxy M13 5G อย่างเป็นทางการครับ ซึ่งสมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นจะมีดีไซน์หน้าจอเป็นแบบ Infinity V Display บนบอดี้ตัวสัมผัสด้านเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลยครับ แต่จะมีความแตกต่างกันออกไปทางด้านคุณสมบัติภายในบางส่วน โดย Galaxy M13 5G จะใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 700 มีแรมให้เลือก 4 GB กับ 6 GB ที่มีเทคโนโลยี RAM Plus ช่วยเพิ่มแรมแบบเสมือนได้สูงสุด 12 GB เพื่อรองรับการใช้งานได้หลาย ๆ แอปพร้อมกันครับ ให้กล้องหลังคู่ความละเอียด 50 ล้านกับ 2 ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ส่วนในรุ่น Galaxy M13 4G จะให้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 6,000 มิลลิแอมป์พร้อมแรมสูงสุด 12 GB ร่วมเทคโนโลยี RAM Plus และยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ Auto Data Switching ที่สามารถสลับการใช้งาน Data อินเทอร์เน็ตจาก 2 ซิมการ์ดได้ อินเทอร์เน็ตจาก 2 ซิมการ์ดได้ ช่วยให้ผู้ใช้สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลา แม้ซิมใดซิมหนึ่งจะไม่มีสัญญาณก็ตามครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่า Galaxy M13 4G และ M13 5G จะมีราคาที่เท่าไหร่ และจะนำเข้าวางจำหน่ายที่บ้านเราด้วยหรือไม่นะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปหรอกครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ